เดี๋ยวเราก็จะขับรถเข้าไปในป่านะครับ ไปดูกันครับ คือแบบไม่ได้เข้าไปนานอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะขับรถเข้าไปดูกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอารั้วออกนะครับ แล้วก็เอารถเข้าไปนะ นี่เขาเลี้ยงวัวนะ เขากั้นอะไร เอารั้วไว้นะครับ ไม่ให้วัวออกมาข้างนอกนะครับ เลี้ยงอยู่ในป่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับ โอเค โอ้ เดี๋ยวพักแป๊บนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะ ตอนนี้เราก็พักแป๊บนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทางนู้นเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปต่อดู อากาศข้างในนี่บอกว่าเย็นมากเลยครับ บอกได้เลยตอนนี้คือแบบลมพัดมานี่เย็นมากเลยครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับ ไปนะครับทุกคน เราก็เข้ามาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าว่าจะไปที่ไหนอีกนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ